สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผม กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับเป็น พระสิวลีนะครับนี่ ไม่มีย่ามนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับผมที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับผมนะครับ ก็นะครับความคลาสสิกขององค์นี้นะครับนะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยนะครับ เม็ดทรายเสกนะครับเนาะชัดดีนะเพื่อนๆนะเห็นไหมครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะ เป็นเม็ดเม็ดเล็กๆเลยนะครับเนาะนะครับเม็ดทรายเสกนะครับเนาะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับเนาะว่าพระเนื้อดินของหลวงพ่อกวยนะครับท่าน ผสมไม่ใช่คือไม่ใช่จะดินอย่างเดียวนะครับท่านก็ผสมผงพุทธคุณแล้วก็นะครับทรายเสกนะครับ ท่านจะเสกทรายแล้วก็เอามาเป็นมวลสารด้วยนะครับนะครับนี่นะครับ ก็นะครับนอกเหนือจากนะครับความแห้งนะครับของเนื้อหานะครับเนาะเพราะพระเขาได้อายุนะครับนะครับก็หลวงพ่อกวยท่านมรณภาพปีน่าจะ24นะนี่นะครับประมาณนั้นนะครับนะประมาณนั้นนะครับปี2กว่านะครับผม นะครับก็ความเนื้อหานะครับเนาะเขาได้อายุนะครับแล้วก็ความคมชัดนะครับเห็นไหมครับ ของ พิมพ์พระนะครับผมนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็นี่ นะครับนี่เนาะเม็ดทรายเสกนะครับเนาะนะ เรามาลงกล้องส่องกันนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็ เพิ่งได้มาใหม่นะเพื่อนๆนะครับเนาะเพราะ ก็ สไตล์ผมนะเพื่อนๆนะครับก็ เป็น ไม่ใช่เซียนนะเพื่อนๆนะครับก็ถือว่านักสะสมแล้วกันนะครับชอบสะสมแล้วก็ศึกษานะเพื่อนๆนะครับ ก็มีซื้อเข้า เก็บบ้างนะครับแบ่งปันกันบ้างนะเพื่อนๆนะครับก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆนะครับแล้วก็ พระที่ลงส่วนมากจะเป็นพระแบบ ที่หมุนเวียนนะที่ได้มาใหม่นะครับเนาะแล้วก็ น่าสนใจอะไรยังไงก็เหมือน มาพูดคุยมาเล่าสู่กันฟังนะครับผมนะครับมาชมมาส่องด้วยกันนะเพื่อนๆนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะ ก็มาลงกล้องเลยนะเพื่อนๆนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับก็ด้านหน้านะครับนอนนะครับพระพอมีอายุนะครับนะความแห้งของเนื้อหาก็เลยนะครับแล้วก็นะครับเห็นไหมครับ เรียกอะไรนะนวลดินนะครับเนาะตรงผิวนะครับเนาะเห็นไหมครับ จะมีความแห้งนะครับเนาะนะครับ แล้วก็ความคมชัดนะครับของ พิมพ์พระนะครับเห็นไหมครับ จีวรท่านนะครับเนาะสบงท่านเห็นไหมครับ ความคมชัดนะครับ พิมพ์ องค์นี้พิมพ์ไม่มีย่ามนะครับนะพิมพ์ไม่มีย่ามนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆเหมือนกล้องจะมัวๆนะครับ องค์นี้พิมพ์ไม่มีย่ามนะเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะครับดูนะครับเนาะ ความแห้งนะครับเนาะความแห้งของเนื้อหานะครับนี่ตรง จีวรนะครับเนาะเห็นไหมครับนะนี่นะครับ จีวรนะครับแล้วก็ ไขดินหรือนวลดินนะครับเนาะก็เห็นไหมครับก็มีนะตามอายุนะครับเนาะ พอพระก็21นี่6กว่าก็40ปีนะเพื่อนๆนะครับเกือบครึ่งคนนะครับเนาะ เกือบผ่านอายุมาพอสมควรนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะการไล่ลำดับ การเซตตัวของเนื้อดินนะเพื่อนๆนะครับตรงระหว่างอกท่านนะเพื่อนๆนะ ดูนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเขามีไขเห็นไหมครับนะไขดินนะครับนวลดินนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับ ขอบนี่ก็เป็นเหมือนรอยเหนอะนะครับนะรอยเหนอะเวลากด พิมพ์ออกนะเพื่อนๆนะครับเนาะ กดพิมพ์ออกนะครับก็เหนอะมาจากแป้นพิมพ์นะครับเนาะนะครับยืดอะนะครับ เพราะเนื้อดินนะเพื่อนๆนะครับเนาะเนื้อดินนะครับที่เขาเกิดไขเกิดรอยเหนอะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ดินนะครับถ้าเอาไม่ผสมน้ำหรือไม่ผสมของเหลวนะครับเนาะ เอาพิมพ์อะไรไปกดก็ไม่ขึ้นรูปนะพี่ๆนะเหมือนทรายนะครับเนาะนะครับ ก็ต้องมีน้ำนะครับทำให้เขาเหนียวแล้วก็กดนะครับเนาะมันถึงมีไขไงครับนะครับ ถึงมีไขที่เกิดจากของเหลวที่เอามาผสมนะครับแล้วก็รอยเหนอะต่างๆเนี่ยนะครับเนาะนะครับ มันก็นะครับเป็นวิธีการสร้างนะครับ ทั่วๆไปนะเพื่อนๆนะครับที่เรา คือเราคิดออกได้นะครับเนาะมันก็เป็นประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะครับ นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเนาะที่องค์นี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับเม็ดทรายเสกนะครับเนี่ยนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ นี่นะ เม็ดทรายเสกชัดดีนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับคุณไม่ให้ดูนะครับเนาะก็มีเรื่อยๆนะครับเนาะมีหลายๆที่นะครับค่อยๆดูนะครับเนาะ มีฝังไป ในเนื้อนะครับเนาะ เห็นไหมครับ นี่นะครับข้างล่างก็มีนะครับเนาะ แล้วก็นะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญเห็นไหมครับความแห้งนะครับเห็นไหมครับดูเนื้อหานะครับนะ ความแห้งของเนื้อหานะครับนะ แล้วก็มีทรายเสกนะครับมันต้องไปด้วยกันนะนี่นะครับเห็นไหมครับฝังในเนื้อนะครับนะครับ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับนี่ นี่นะครับเนาะ มีฝังในเนื้อนะครับเห็นไหมครับปลาปลายนะครับนะปลาปลายนะครับนะปลาปลายนะครับ นี่นะครับเนาะ แล้วก็นะครับนะเห็นไหมครับ การเซตตัวของเนื้อหาความแห้งของเนื้อหานะครับเนาะที่ สมควรจะมีนะครับเพราะพระเขานะครับ พอมีอายุนะพวกนี้นะครับเห็นไหมครับพอมีอายุนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะเห็นไหมครับความแห้ง แป๊บนึงนะพี่กล้องไม่ซูมนี่นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับ ส่องเอียงๆเพื่อที่จะให้แบบนะครับไอ้สายเสกนะครับเขาสะท้อนกับแสงนะเพื่อนๆนี่ครับก็เลยดูแบบเบลอบ้างไม่เบลอบ้างนะ นี่นะครับ ก็ดูเนื้อหานะครับชัดๆอีกทีนะนี่นะเห็นไหมครับความแห้งของเนื้อหานะครับเนาะแล้วก็มี สายเสกนะครับเนาะนะครับขึ้นปะปลายนะครับเนาะปะปลายนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ครับเนาะหน้าหลังอีกทีนะเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับ ก็ โอเคนะครับเนาะเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะถ้า เพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่แวะชมนะครับก็ช่วยกดติดตามนะครับช่องกดไลค์คลิปนะครับให้ผมกันด้วยนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ